วันนี้วันอาทิตย์ ที่สิบสองนะ นี่มาดูนะนี่ร้านแม่แม่ค้ากุ้งทอดใบชะพลูลอตเตอรี่ราเมต นี่คือหนที่ห้าเลยที่มึงมาลักของกูไปหมดแล้วนี่มึงเหมาหม้อหุงข้าวตอนนี้ มึงเหมาหม้อหุงข้าวมึงเหมาติ๊กน้ำร้อนมึงเหมาเครื่องปั่นอะไรดีกว่ามึงไปค่ายได้นี่คือ คือมึงเอาไปหมดเลยแม้กระทั่งปลั๊กไฟมึงยังเอา เฮ้ชาติโจรเปรตจริงๆเลยโจรอุบาทนะ ไม่ใช่โจรธรรมดาไอเรื่องแจ้งความนี่กูไม่แจ้งอยู่แล้ว ไม่อยู่ในหัวสมองบอกกูแจ้งไปกูก็สิ้นเปลืองค่ะน้ำมันรถซ่องรอยที่กูต้องแบกสังขารกูไปแจ้งความซึ่งไม่ใช่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ เล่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 นะ ฮือนี่เลย
แน่เลย
อะไรที่ว่าค่ายได้นี่คือมันหลักเพ
น้ำมันน้ำมันจะเป็นขวดกับมันเอาไป
มันเอาน้ำมันไปกันเนาะ
สองขวด
ห้องขวด
เออ
ห้าร้อยเนี่ยมันเหลือไว้ให้ครอกนึงแล้วก็ซากอย่างนี้แม่ค้าที่มันไม่เหมาที่ จัดเปรตนัด